หลังจากเบิ่ง ไถมาหลายคลิปแล้วบัดนี้มาเบิ่งในการดัน เบิ่งนี่ต่ำนะพี่น้องเด้อ โอ้แห้งดี155นี่แห้งดีแห้ง แห้งบ่มีตกเลยพี่น้องดัง เสียงดังดุดันเร้าใจเหลือเกิน ดันอัดเต็มเต็มใบมีดเลยบ่ต้องดันทีละน้อยเอามาเต็มเลย ได้ลูก มันดันได้หลายนะพี่น้องนะ ดันออกมาเทียนึงนี่ ดินที่เฮาได้นี่รู้สึกว่าที่อยู่ประมาณ300 หรือ 400 กิโลไปเลยพี่น้องนะ300 400 กิโล อัดเต็มเลย โอ้แห้งดี เป็นของลูกค้าทางอำเภอ ลำเขื่อนแก้วทางนี้ตามมันก็ตากหินออกนะครับเด้อ อันที่สูงลงมาที่ต่ำ รถพี่น้องท่านใดมีรถแล้วสั่งมา ซื้อมาแล้วใส่บ่ได้หรือว่าไถบ่ดีกับจังไดก็โปรด นึกถึงเฮาเป็นทางเลือกสุดท้ายเลยครับเด้อ ของช่องถวิล ภูศรีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ก็ 0632561342 โอ้ แห้งดีจัง เสียงดังนิ่มจัง